โอเคนะพี่ที่พี่เคยเจอหนูหนูอาจจะเพี้ยนๆหน่อย ฮะ มือกีตาร์หล่อ ขอบคุณครับไปเก๊กเก๊กเลยนะเก๊กเลยนะช่วงนี้เก๊กไปเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่อ่านแนะนำตัวหน่อยค่ะมือกีตาร์
สวัสดีครับชื่อกันครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อกันพิษครับ
กันตพิษค่ะพิษร้ายนะ
ไม่มี
ตอนนี้พี่กัน เป็นยังไงเรียนอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ยังไงคะ
ก็มีลูกสองคนนะครับเฮ้ยก็ล้อเล่น ก็
เอาโอ้ พี่ก็จะเอาได้ยังไงก็จะเอาเนี่ย
ครับเรียนอยู่ธรรมศาสตร์ครับ
อ๋อ
แต่ว่าเรียนจบแล้วนะครับ
เพิ่งจบแล้วอยู่คณะอะไรคะ
เรียนบัญชีนะครับ
เออ
แต่ว่า เล่นดนตรี ไม่เกี่ยวกันเลย
แต่แถวแถวเนี้ยมีเรียนบัญชีธรรมศาสตร์เยอะนะ ใช่ป่ะ ไหนใครเรียนบัญชีธรรมศาสตร์อ่ะเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละ
มีด้วยเหรอ น่าคุ้นมากเลย
มีเรียนบัญชีธรรมศาสตร์เนี่ย จำได้ป่ะจำได้ป่ะจำได้เอาจำไม่ได้หรอ
เป็นหลืบเป็นหลืบเป็นหลืบ
อะไรเนี่ย ไม่จริงนะสายคนนี้เขาสายแรงนะในธรรมศาสตร์อะขาแรงนะ คนซ้ายมือสุดนะคะพี่ไม้คุงสวัสดีค่ะ คนนี้ก็ ตอนที่หนูเข้าไปปีหนึ่ง มันจะมีการแนะนำชมรมต่างๆอันนี้พี่เขาอยู่ชมรมโฟกซองนะคะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ชมรมโฟกซองมาที่คณะ อุ้ยตาย คนนี้นี่เป็นคุณหมอพุทธิพัฒน์นี่นา แต่ตอนนั้นจะยังไม่ทรงมกขนาดนี้นะคะตอนนั้นจะดูแบบหล่อๆเกลี้ยงๆเกาๆตอนนั้นน่ารัก
ใช่เหรอเกี้ยงเกี้ยงเก่าๆเนี่ย
เกลี้ยงเกลี้ยง
ตอนนั้นได้ข่าวว่าหัวฟู
ทำไมพอพี่พูดแล้วมันดูความหมายแปลกๆนะ
ทำไมล่ะ
สมัยก่อนเคยหล่อกว่านี้นะคะแต่ตอนนี้ ก็ยังหล่ออยู่นะคะทางขวามือสุดนะคะของหนูมือคีย์บอร์ดพี่ดิวดิวสวัสดีค่ะ ข้ามไปค่ะ ทำไมพี่ทำหน้าอย่างนั้นน่ะเหมือนหนูแบบว่ารังแก พี่ดิวดิวนะคะก็เรียนอยู่ธรรมศาสตร์เรียนรัฐศาสตร์นะคะการเมืองการปกครองเหมือนกับหนูเลย ว้าวเพราะฉะนั้นหนูก็จะเกาะพี่เขาไปตลอดชีวิตที่หนูยังเรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่ให้พี่เขาช่วยนะคะ ทางด้านนี้ พี่หนูไม่อยากแนะนำตัวนะพี่สุดสายป่านสวัสดีค่ะมือไวโอลินของเรา ก็อาจจะได้เห็นตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วว่าฝีมือไวโอลินขนาดไหนเดี๋ยววันนี้อาจจะมีโชว์โซโล่ให้ดูว่าเทพเมพขิงขนาดไหนพี่สายป่านก็เรียนที่ธรรมศาสตร์เหมือนกันนะคะก็เวทีนี้ก็ธรรมศาสตร์ยกแก๊งเลย ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยแล้ว ช่วงนี้เพลง In Love หน่อยนะเพราะว่าได้ข่าวว่าคนแถวนี้ In Love ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ฮะ In Love เปล่า ข้างหลังไม่ In Love เลยเหรอ โอ้ยกมืออ่ะ In Love อ่ะ사랑해요ค่ะ มา